สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูป่นปลาทูครับพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย ป่นปลาทู มีไข่พร้อมสองหน่วย โอ้ย นี่นะพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยเด้อ ผักมีหลายอย่างหลายแนวเลย มียอดหมากน้ำ ยอดหมากน้ำเด้อ บ่แม่นยอดหมากบวบพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมะระ สะตอนะครับ มีทั้งแบบเป็นฝัก แล้วก็แกะ หมากบวบนี่ครับ มะเขือ ผักกะหลอกกะหล่ำ ผักบุ้งก็มี หมากลิ้นฟ้าก็มีครับ หมากลิ้นไม้ ลิ้นฟ้าเฮาล่ะ เบิ่ง ลองดึกหมากลิ้นไม้ก่อนนะ โอ้โห เสียงแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อ่ะ คุยจ้ำกินกับป่น แซ่บๆ เฮ็ดเองคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยอดลวก หวานๆ มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยครับ ไข่ปลาทูพร้อม อร่อย หมากบวบอ่อน อย่างหวานเลย หวานแบบธรรมชาติครับ มะระขี้นก แซ่บคือกันอันนี้ก็ได้ โคตรอร่อย กรอบแฮง <laughs> หมากลิ้นฟ้าสด ผักบุ้งนาก็มีนะพี่น้อง แซ่บสุดคำบรรยายพี่น้องเอ้ย เมนูสุขภาพ <laughs> กรอบบ่กรอบเบิ่งเอาพี่น้อง เสียงหักเคิ่งว่าตับโลด สุดยอด ข้าวกะติดมือ โอ้ย ข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย ไข่ปลาครับนี่ คุยใส่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เอ้า นี่ล่ะ เมนูสุขภาพครับ ป่นปลาทอกปลาทู กินกับผัก นึ่งผัก <laughs> เก้งน้อยนึ่งในหวดเอา แล้วก็ผักสด หลายอย่างหลายแนวครับ มาสู่พี่ต้อนน้อง ให้ได้เบิ่งให้ได้คึดอยากนำเก้งน้อยนะครับผม เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ